นะครับทุกคนวันนี้ผมภูมิ AK TV นะครับ วันนี้เราก็จะมา โอ้ยข้างบ้านเขาเปิดอะไรไม่รู้นี่นะครับ เป็นเกม ที่ผมเห็นเขาโฆษณากันเยอะนะครับ ถึงเขาจะไม่ได้เป็นสปอนเซอร์เราก็ตามเถอะแต่เราก็จะโฆษณา ว่ามันดีขนาดไหนนะครับ ผมสมัครไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ถ้าขึ้นมาก็จะมีรูปนะครับ ให้เรา ดูนะครับว่า ตรงนี้นะครับ เราพอหรือยังนะครับ ทุกคน มันจะมีให้สมัครนะครับ เป็นเฟซกับ ทั่วไปนะครับ ก็คล้ายๆเอ่อเกมหมูนะครับ ที่เอาไว้ตีบ้านกัน นี่ก็มีขโมยเงินนะครับ มีตีบ้านแล้วก็มีโล่ มีทอยลูกเต๋านะครับ แล้วก็มีสร้างบ้านนะครับ ผมถึงผมได้ สามด่านแล้วนะครับ ผมผ่านไปสามอันแล้ว มันก็อู้เล่นสนุกนะครับ มาดูกันนะว่ามีใครมา โอ้มีคนมาตีบ้านผมนะครับ แล้วก็ขโมยขโมย ขโมยตังผมไปเยอะมากเลย ดูสิตีบ้านผมด้วยเนี่ย เนี่ยคือบันทึกทั้งหมดนะครับ ที่ผมโดนตีมานะครับ โอ้ย เสียงอาจจะไม่คมชัดนะครับทุกคน What the fucking โอม เนี่ยนะครับ เราก็จะได้ทอยแบบนี้ ถ้าขึ้นแบบนี้ก็คือเราจะได้การ์ดมานะครับ แล้วก็จะเป็นโจมตีนะครับ ก็คูณสองนะครับทุกคน คือตีได้สองครั้งนะครับน้องๆ อู้เรามันก็จะมีให้เลือกเงินด้วยนะครับ แต่มันจะไม่บอกนะครับ เราก็เอาคูณสองสิครับ โอ้โห โอ้โหติดกำแพงเลยนะครับ ทุกคน คือเขามีสิ่งที่เรียกว่า โล่ป้องกันนะครับ เราก็เอาอันนี้นะครับ อันนี้มันก็จะให้เราทอยลูกเต๋าเหมือนกันนะครับ แต่มันจะเป็นทอยอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ก็คือ นี่นะครับ เป็นทอยเอาตังค์นะครับ มีคูณสองด้วยนะครับ มีคูณสามนะครับ คูณสองนี่จะคือลูกเต๋าเราจะต้องเสียทีละสองอันเลยนะครับ ผมมี อ่ะ เอาไปเลย หมดแล้วนะครับ หมดตูดแปดอัน โอ้ ไม่ได้เลย ไม่ได้เละ ไม่ได้เละ เดี๋ยวเราสร้างบ้านก็ไม่ได้นะครับ ต้องการแปดหมื่นกว่าเลย แล้วผมจะเอาเป็นคูณ สามเหรอ คูณห้าไม่ได้เหรอ ได้แค่คูณสามนะครับ คูณห้า โอ้ ไม่มีคูณห้าเลย นี่ได้มาอีกแล้วนะครับ เราต้องการลูกเต๋าไอ้นี่นะครับ มันก็จะไปเรื่อยๆนะครับ ผมคูณสามใช่ไหม มันก็จะได้นะครับ สามอย่างนะครับ <laughs> ขโมยนะครับ มานะครับโอ้โหสองหมื่นหกนะครับถ้าได้คูณสองก็ เราต้องระวังอย่าให้มันทอยโดนระเบิดนะครับเห็นไหมนี่นี่นี่เห็นไหมเห็นไหมระเบิดนะครับ อย่าให้มันโดนนะโอ้ย ไม่ได้เลยนะครับในแค่นี้ นะครับแล้วก็มาคูณกับจำนวน หนึ่งจุด เอ้สามของเรานะครับแล้วก็คูณ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ หนึ่งจุดหนึ่ง คือการ์ดนะครับปกติการ์ดเรานะครับจะได้แค่หนึ่งนะครับ บางส่วนผมผมก็อัพถึงเลเวลสองแล้วนะครับ อันนี้เป็นรับซื้อนะครับทุกคน ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ นี่ก็เป็นโปรโมชั่นนะครับทุกคน เดี๋ยวเรามาทอยกันต่อเลยนะครับ ผมต้องการนะครับ นี่ก็คือตัง เดโลมาละ เจ๋วเลยนะครับ สามคูณสามนะ ผมขอเอาทีละหนึ่งดีกว่านะครับ โอ้ รองเท้านะครับ โอ้โหหนึ่งหมื่นบาท อือหือได้อะไร โอ้ได้โจมตีนะครับมาเธอเออ เราสามารถเลือกโจมตีใครก็ได้นะครับ กดตรงนี้นะครับกดตรงสีเขียว เราก็จะมีนะครับผมจะเลือกโจมตีคนนี้นะครับเพราะเขามาโจมตีบ้านผมหลายรอบแล้วนะครับทุกคนไม่รู้ว่าแค้นอะไรผมหรือเปล่านะครับ โอ้ ห้าเค อีกละ ห้าเค ก็น่าจะห้าพันนะครับ ไม่มีคูณสองด้วยโอ้กดกดไม่ทันนะครับมือลั่นนะน้องๆโอ้โห สี่พัน สี่พัน อือ อืออือฆ่าฉันเถอะ สี่พันเอง โอ้โหหนึ่งหมื่นสามพันห้า แล้วก็ทอยไปเรื่อยๆนะครับทุกคนโอ้โหหวังว่าเราจะได้นะแปดสิบอันเนี่ย ถ้าไม่ได้เราก็จะดู YouTube นะครับเพื่อเอาเพื่อรับมัน โอเคไม่ได้นะครับเป็นอะไรที่ดีมากนะครับ เราไม่ต้องไปดู YouTube ก็ได้เรามาเอาในนี้ก็ได้นะครับ ในนี้ได้ลูกเต๋าเยอะนะครับแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดูนุ่งตรงนั้นก็ลูกเต๋านี่นะคูณสองเราจะไปคูณทำไม นี่มันได้ลูกเต๋ามาแล้ว คูณห้าคูณแปดคูณสิบ เทละหนึ่งก็พอละ ต้องการหกสิบอะน้องๆ สองสามโอ้โห ลงกล่องบอดีเลย โอ้ เจ็ดสิบเคนะ โอเคนะครับ ผมไม่กลัวหรอกนะ น้องๆแปดอัน ไปเรื่อยๆนะครับ ห้า เพราะผมไม่มีลูกเต๋านั้นเหลือเราก็เลยมาเล่นอันนี้แทน ปูนะครับ นี่เป็นไง แรกๆนี่ก็โคตรคูลนะครับ ได้ห้าสิบรัวๆนะน้องๆ คิดออก สุดท้ายแล้วห้าสิบ สี่โอ เรียบร้อยนะครับ หมดตูดนะครับทุกคน ทีเราก็จะเลือกตรงนี้นะครับ เห็นไหมโอเคของกดไปได้นะ มันก็จะให้เราดู YouTube นะครับ เราก็จะดูนะครับ ดูเพื่อเราที่จะได้นะครับ อะไรวะเนี่ย สีเขียวยังไงก็ชนะ ดูเขามีตั้งห้าอัน สีแดงมีแค่สองอันเอง infinity เลย อันนี้กับอันนี้ infinity เลย คิดเอา โอ้โอ้สีแดงเรียบเลย โอเค เราได้มาละห้าอัน ทอยไปเลย โอเค ทอยไป ทอยไป ทอยแบบไม่หยุดหย่อน แจ๋วครับทุกคน เราได้มาแล้ว ฮึมอย่างนี้ต้องเจอราชาโป เอาตรงนี้แล้วกัน ยี่สิบเค อยู่เร็วนะ ปุ๊บ ยามิโล โอเค ไม่ได้คูณสองไม่เป็นไรนะครับ ถ้าได้คูณสองมันอาจจะใช้โล่นะครับ ฮ่าฮ่าฮ่า ผมข้ามได้แล้ว โอเคนะครับทุกคน โอ้ย เดี๋ยวค่อยสร้างนะครับ ขอเล่นอันนี้ก่อนนะครับ ได้มาหนึ่งอันนะอือฮึ ดีเจไปทำไมวะ ปุ๊บได้หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ๋อบท fucking โอม ไม่เป็นไรอะทอยเพิ่มก็ได้ อืมทอยให้มันหมดหมดไปนะครับ นี่ แจ็คพอตแตก น้องๆ แม่ไม่ต้องการแล้วฉันผ่านด่านนี้ได้แล้ว คือเราต้องอัพบ้านให้หมดนะครับ นี่ ผมอัพไปแล้ว โอเค อัพบ้านแล้วเราก็จะได้ลูกเต๋ามาด้วย นี่เราชนะแล้วนะครับ อือหือแจ๋วเกินนะครับทุกคน นี่ผมเดินมา ปั๊บปั๊บปั๊บ นี่ลูกเต๋าผมมาถึงตรงนี้ละ แล้วมันก็จะโหลดแมปนะครับ ให้เรา เข้าไปนะครับทุกคน อู้ขนม ขนมนี่นะ โอเค เราก็จะได้ เราไม่ได้ลูก เราจะได้ลูกเต๋าในกล่องนี้นะครับ นี่นะครับ เห็นไหม อยู่แล้ว สร้างเลย สร้างเลย รวยเกินสร้างเลย แล้ว เอาไว้เถอะไอ้น้อง โอ้โห ได้ของแรมาด้วยนะครับทุกคน นี่มันก็จะให้เราปลดล็อกนะครับ โอเค โอเค เดี๋ยวเราสร้างก่อนนะครับทุกคน เราต้องสร้างเค้กก่อน เราชอบกินเค้ก โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็สร้างเค้กละ แล้วคนนี้เขาก็จะให้ของเรานะครับ เป็นตังค์นะครับทุกคน โอ้โห ได้ตังค์อีกแล้ว ได้ตังค์ งบเยอะครับช่วงนี้ งั้นเราก็จะเอา ไอ้นี่นะครับ เราต้องอัพไปทีละอันนะครับ อัพให้มันมีหมดทุกอันก่อนนะครับ เตรียมเอาตังค์จากนี้ เห็นนะครับ จะมีกล่องของขวัญมาให้ ผมก็ได้ละ สองหมื่นกว่านะครับ อืม วาย ขอสิ่งที่ได้มาใหม่เถอะ เย็ด ได้ปะ มันคืออะไรหรอ มันคืออะไร ผมเล่นไม่เป็น สุ่มคนเลย อ๋อ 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 เราต้องสู้กัน อย่า หวยอย่า โอ้จัก โอ้โห สองร้อยเค ค่ะ โอเค go เย้ชนะ ฮ่าฮ่าฮ่า เราต้องมาดูก่อนว่าฝ่ายเขาจะเอาอะไร go กันไกลมา อย่า โอ้ย อืม เอาผมรู้แล้วว่าฝ่ายเขาจะเอาค้อนอย่างเดียว อุ้ย อย่า ฮ่าฮ่า ตายไปซะ เก่งกันนะเนี่ยเราเนี่ย โอ้นึกว่าจะแบบชกมวยกันเปิ้งเปิ้งเปิ้ง แค่เนี้ย แค่เนี้ย อืม อัพไปเลย โอเค นี่เราเค้กเราสมบูรณ์แบบ โอ้ อัพเลเวลเป็นเลเวลสามแล้วก็คือ สุดยอดนะครับทุกคน นี่ก็คือเลเวลสองเลเวลสอง อันนี้มันจะเพิ่มโอกาสให้ลูกเต๋าเรานะครับ ไม่เป็นไร เราคูณสามก็ได้ คูณสามไปก่อนเออ เอาหนึ่งดีกว่า เปลือง แต่มันก็คุ้มกว่านะครับ โอ้ยเพลงอะไรวะเนี่ย โอเคได้งงมาเขาพอยิงชุบโอ้อะไรวะ ไม่เป็นไรนะครับเรามีตั้งคูณสามนะครับทุกคนไม่กลัวหรอกเออมาเถอะ คลิปนี้ยาวครับมันสนุกนะครับอืมยี่ห้าเคเลย มันสนุกมากนะครับทุกคน โอ้ โหหน้าติดกับกระจกเลย สวยนะครับได้ตังมาแค่นั้นก็พอใจแล้ว เดี๋ยวเราไป เล่นทอยลูกเต๋าอันนี้ก่อนนะครับ เราไปเล่นหมุนวงล้อห้าสิบก่อนนะครับอืม อันอื่นของวงล้อเงินทุนเราวงล้อห้าสิบนะครับ ขออย่าเลยลูกเต๋าเถอะโอ้ยจะเลยไปทำไมครับลูกพี่ครับ เจ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดโอ้ไม่มีอะไรเลย ฟักหนึ่งสองสามสี่ห้า อ๋อหมดแล้วเหรอ เล่นแป๊บเดียวเองเพลินนะครับนี่สนุกนะครับสำหรับผมนะ อุ้ยตาพูดอะไรเหรอ โอ้โหออกเลขเหรอพี่ โอ้โหหนึ่งเจ็ดหนึ่ง โอเคมาเราก็จะสร้างอู้ไม่ได้เราสร้างไปทีละอันนะครับ เราต้องการฟรีไอตัวเนี้ยถ้ามันได้สามอันนี้เราจะแบบโคตร รวยเกิน โอ้โหมันจะได้ฟรีสิบอันเลยนะครับ yes โอ้สี่หมื่นห้า โอ้ห้าหมื่นเลยนี่ว่าเราได้นี่ โอเค นี่นะครับอืม เจ้าเกิน ไป ลุย ลุยเออขอปล่อยยิงชุบ ปล่อยยิงชุบ ได้เงินโอ้ถือว่า ได้อยู่ครับ แง่ลูกเต๋าหมด มันเพลินนะครับทุกคน โอเค ใครจะมาตีเราก็ระมัดระวังหน่อยนะเรามันตึงเกิน โอเคนะครับลูกเต๋าหมดเราก็ต้องรอนะครับทุกคนก็คืออันนี้มันก็เป็นเก็บอะไรไม่รู้นะครับ เราต้องรอนะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับก็สนุกมากนะครับทุกคน เออผมอยากรู้อะว่าวิธีดูแผนที่ที่เราทำมาดูตรงไหนอะ ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่มันมีอันนี้ให้ปลดล็อกอย่างเยอะรับรองครับสนุกแน่นอนนะครับทุกคน ดูผมมีมังกรด้วย อะไรเนี่ย โอเค เย็ด โอ้เพื่อนเราออนนะครับทุกคน แต่เราไม่ได้ไปตีบ้านเขาละสิโอ้โห อ่ะมา ต้องตีครับเพื่อนอ่อนอย่างดีต้องตีสักครั้งครับเพื่อนไม่มา เพื่อนคือเพื่อนมาตีบ้านเราเยอะมากนะครับทุกคน ตอนตอนที่ผมไม่ได้ลงคลิปอะคือตีรัวๆนะครับก็แบบผมก็ ไม่ไหวเลยนะครับน้องๆเพื่อนโกงจัดนะครับแบบ โอ้โหเติมรัวๆนะครับน้องๆ เอาลูกเต๋าแบบเน้นๆนะครับแบบโอ้โหเอาทั้งเต๋าทั้งเงินนะ เพื่อนเรามันแบบสายโกงอยู่แล้วนะครับน้องๆนี่มันโยนมาให้เราสองอันเองเลย แล้วจะมีโอกาสได้ไหมเนี่ย โอเค แจ็คพอตแตก อันนี้คือกดแล้วมันจะเป็นอะไร เชิญเพื่อนเหรอ อ๋อ ก็ใช้ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ไว้แค่นี้แล้วกันนะครับบ๊ายบาย
หนึ่งติบ้านเลขที่เราหนึ่งเจ็ด